ออกไปทางซ้ายหน่อยออกไปทางซ้ายหน่อย วางให้ออกทางซ้ายนะ นี่ออกก่อนนะ
อุปกรณ์ตกปูนะ ไหนนกลองดึงดิเวลามันหุบทำไงนะมันหุบเนี่ย
นี่ไง
อ๋อมันหุบงี้ฮะเราคว้างลงไปไหนดึงขึ้นเนี่ยให้ตึงๆนี่นกลองดึงขึ้นตรงๆเนี้ย
พอมันวางปุ๊บมันก็นี่
อ๋อนี่คว้างไปเงี้ยลงมาปุ๊บหุบโอเคมันจะมีอะไรบ้างให้เขาดูใกล้ นี่ที่เสียบไก่
ลงพอไปถึงน้ำกลาง
ที่
ว่าเขาให้มากี่อันสามอันเลยเหรอ
โยนตรงนี้เข้าไป วาย นะ
ไกล
นะ ที่ไก่ ล็อก รับ พอมันลงไปมันก็ ต้องมีไงนะเนี่ยอุปกรณ์นะ
เนี่ย ที่หมุนเนี่ยนก
เดี๋ยวต้องมี
โอ้ยตรงนี้น้ำอุ่นแล้วเนี่ย นี่น้ำเริ่มอุ่นแล้ว
เนี่ยมันจะมีที่หมุนนี่ด้วยเนี่ยตัวเนี้ย
ไหนพ่อลองวางดิดูดิวางแล้วมันขี้เองไหนวางแล้วปล่อยมันขี้ดิ
แล้วมัน
นะ
ตกพื้นแล้วมันก็กาก
เดี๋ยวลองค่อยๆดึงดิพ่อดูดึงเดี๋ยวดูที่เสียบน่องไก่ก็ไว้ตรงนี้โอเค ดูโอเค
แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์นั้นเราไม่ต้องเอาน่องมันหมดอ่ะคือเราเอาเนื้อมันเอาอะไรที่ได้
เนี่ย
มาแอบ
อ่ะ
กินยากแบบนี้มันกินทิ้งไว้ไม่ได้หมด กินหมด ถ้าแบบแอปนั่นนะแบบ
ไม่ติด
นี่ดึงขึ้นแล้วดู
ก็ทำเนี่ย
เออ
หลังจาก3 นาทีผ่านไป ดึงขึ้นมา
ถามว่า
อ๋อได้ปูตัวเล็กโอ้ได้มาหลายตัวเลยแต่ตัวเล็ก ขึ้นมาดูโอ้ลูกตัวน้อยๆเต็มเลย โอ้เอาขึ้นมาพ่อตัวนั้นขึ้นมาโอ้ตัวเล็กๆตัวน้อยๆเต็มเลย
ปล่อยมันไปเดี๋ยวเขาด่า
เนี่ยตัวเล็กๆตัวน้อยปล่อย
เนี่ยปูดองเลยนะ
นี่ไง เอาให้อีทมันดูอ่ะ
พ่อปล่อยมันได้ดิ
นี่เอา
ดูนี่
ดูนี่เอา
ทั้งหมด8 ตัว
ปล่อย ได้มาทิ้ง 8 ตัวเดี๋ยวนี้
พ่อปล่อยเลย
โอ้เต็มเลยอ่ะ
ตัวนี้ใหญ่นะ
จุดนั้นใหญ่แต่ไม่รู้จะได้ไซส์หรือเปล่า
ได้ไซส์ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวเมียนะ ตัวเมียนะ
ตัวเมียต้องปล่อยไหม
โอเค โอ้เต็มเลยอ่ะ ปล่อยไหมมันตัวมันเล็ก เนื้อ ปล่อยไหมพ่อไปตัวมันเล็กไหม ดูดิ พ่อใหญ่เป็นไงนะเดินเลยนะ
ไม่ใหญ่
มันก็ยังไม่ใหญ่เว้ยออก
อุ้ยตัวเมียด้วยพ่อ้
โอ
เนี่ยตัวเมีย
ไอตัวนั้น 500เลยนะเนี่ย พ่อตัวนั้น500เลยนะ ตัวนั้นเผลอๆมีไข่ด้วย
โอ้นี่ตัวเมียมีไข่ด้วย
โอ้มันกินเร็วนะจะหมดเลยนะ
โอ้ใช่กินหมดเลยก็นานไงก็ตะกี้ทิ้งไว้นานไง
เอ้าเชียดมันกินหมดเลยอ่ะ
ก็ทิ้งไว้นานไง
เออ
ก็บอกแล้วว่าเวลา3 นาทีขึ้นตะกี้ลืมกันไงเห็นเปล่ามีตัวเนี่ย
โอ้มันกินหมดมันช่วยกันกินนี่ก็หมดเลยนะ
เออ
เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาก่อน
เอ้า
เดี๋ยวมาดู
แล้วไก่
พลิกดูตัวเมียห้ามเอากลับบ้านเนี้ยแล้วก็ไปฝังไว้ไง
ถ่ายยัง
ตายแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม นี่
There's a female one.
เนี่ยเอา นี่ปล่อยไปโอ้ยนกตัวเมียเหี้ยเดี๋ยวตัวเมีย